สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ออยคาวาซากิเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะออยก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักกับ Ninja สี่ร้อย เอส อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของเจ้าตัว Ninja สี่ร้อย นี้นะคะ เราก็ยังมีโปรโมชั่นฟรีทะเบียนพรบ ฟรีประกันชั้นหนึ่ง หนึ่งปีนะคะเรายังไม่พอเรายังมี gift voucher มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ยังมีโปร Step Up มูลค่า ห้าพัน บาทให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่จอง Online ภายในเดือนนี้ รับหมวกกันน็อกไปเลย หนึ่ง ใบค่ะ สำหรับเจ้าตัว Ninja สี่ร้อย เอส อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ เราก็จะมีไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องยนต์ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี เป็นเครื่อง สอง สูบ แปด วาล์วนะคะ ระบบเบรกนะคะ ก็จะเป็นระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะคะ ส่วนระบบจ่ายน้ำมันก็จะเป็นแบบหัวฉีดค่ะ ความจุน้ำมันตัวนี้จุได้อยู่ที่ สิบสี่ ลิตรนะคะส่วนน้ำหนักรถของเจ้าตัว Ninja สี่ร้อย ตัวนี้ก็หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลกรัมค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเจ้าตัว Ninja สี่ร้อย เอส อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ สามารถเข้ามาชมรถที่ร้านของเราได้ค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่หัวมุมไฟแดงถนนร่วมใจตำบลกุดป่องนะคะ หรือว่าสังเกตง่ายๆก็คือจะตรงข้ามกับร้านคุณสิรินะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจคาวาซากิเลยโมโตสปอร์ตด้วยนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆและโปรโมชั่นจากศูนย์คาวาซากิเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ